สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมาชมน้อยหน่านะคะ นี่เลยนะในแปลงที่ปลูกไว้ เยอะๆเลย ด้านนู้นก็ติดลูกหมดเลยนะคะ เป็นพันธุ์มาจากไต้หวันนะคะ เดี๋ยวพามาดูลูกนี้ ใกล้ๆเลยไม่ต้องเดินไกลนะคะ ขอแกะก่อน ชูแวบ แกะอย่างเร่งด่วนนะคะ สวยมาก <laughs> สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้น้อยหน่าต้ามู่นะคะ ตัดเลยไหม ตัดเลยเนาะ ตัดเลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลตัดให้ดู อันนี้รอหูรอให้แก่แบบว่าลุ้นมาก กลัวนก กลัวแมลง กลัวอะไรจะมารบกวนนะ อ้าว ได้แล้วนะคะ มา เดี๋ยวโชว์ โอ้โห ดูดิ ลูกใหญ่มาก ตาใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเอา เอาตังเหรียญเทียบก่อน
เทียบ ดูเหรียญมาก็เหรียญอะไร
มีตังอยู่บาทหนึ่งในทั้งเนื้อทั้งตัว นี่นะคะ เห็นไหม ตาใหญ่ ตาปูด ตาตุ่นนะคะ ตาใหญ่ มันมีอีกพันหนึ่งนะ ตัวไถตรง อันนั้นตาใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกค่ะ ตัวนี้ต้ามู่นะคะ
อันนี้เหรียญอะไรอ่ะ
เหรียญบาท
ใช่เหรอ
เหรียญบาท
อ๋อเหรียญน้ำเงิน
นี่ไงเหรียญบาท อีกตัวหนึ่งเป็นไถตรง ไอตัวนั้นจะแบบตาใหญ่กว่านี้ ไอตัวนั้นตาเท่าเหรียญสิบสองเหรียญอะ <laughs> ตาเบิ่มเลยค่ะ แต่ว่าลูกยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหน ตัวต้ามู่กับต้าหวังอะ ก็คือเป็นตัวใหม่ทั้งคู่นะคะ อันเนี้ยตัวเนี้ยต้ามู่นะคะ ต้ามู่ เนื้อฝ้ายฟู ข้อดีของเขาเลยก็คือสุกเสมอกันดีนะคะ ผลไม่มีปัญหาเรื่องแตกนะคะ ไม่เป็นไตด้านๆแข็งๆนะคะ เมล็ดน้อยนะคะ แล้วก็เนื้อหวานอร่อยมากนะคะ เนื้อหวานอร่อยมาก ตัวนี้หมดปัญหาเรื่องเป็นไตแข็งๆด้านๆได้เลยค่ะ สำหรับต้ามู่ใหม่นะคะ น่าปลูกมากนะคะ สวยมากเลย คือตาของเขาจะตุ่นๆแบบนี้แหละ ตาจะเป็นทรงตุ่นๆแบบเนี้ย ตาใหญ่ๆนะคะ มันมีสองตัวนะ ตัวเก่าอีกตัวหนึ่ง ตัวเก่าจะตาเล็กกว่านี้เยอะเลยค่ะ ตอนแรกเปิ้ลก็ว่าผลมันน่าจะไม่เกินแปดขีดไปไปมาๆมันน่าจะเกินนะ ดูแล้วมันน่าจะใหญ่มากด้วยแหละ ต้นมันแค่นี้เองค่ะ ต้นมันเล็กๆเองนะ ถ้าเทียบจากตัวเปิ้ลก็หน่อยเดียวเองนะคะ มันติดลูกได้ขนาดนี้แล้วสวยขนาดนี้ถือว่าผ่านนะคะ ถือว่าโอเคนะ ก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบน้อยหน่าฝ้ายนะคะ อยากจะได้น้อยหน่าฝ้ายพันธุ์ดีๆไปปลูกนะคะ ปลูกแล้วไม่มีปัญหาเรื่องแข็งด้านนะคะ สุกไม่เสมอกัน ไม่มีปัญหาเรื่องผลแตกนะคะ ก็ต้องแนะนำเป็นตัวต้ามู่เลยค่ะ เนื้อฝ้ายฟูหวานหอมละมุน อร่อยมากๆ อร่อยกว่าน้อยหน่าบ้านเราเยอะเลยค่ะตัวนี้ ใครปลูกก่อนก็มีโอกาสรวยก่อนนะคะ คือคนชิมทุกคนทุกคนชอบหมด คือกินแล้วมันอร่อยเวอร์นะคะ มันขายตัวเองได้นะคะ ตอนนี้ต้นพันธุ์ก็ปรับราคาลงมาเยอะแล้วค่ะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเปิ้ลมาได้นะ เดี๋ยวรอบ่มก่อนเนาะ ตากล้องเนาะ เดี๋ยวรอบ่มก่อนค่ะ แล้วเปิ้ลจะมาทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นฝ้ายที่โอเคมากๆตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้ก็คือยกให้เขาเลยค่ะ ต้ามู่ใหม่กับต้าหวังนี่แหละ สองสายพันธุ์ที่เปิ้ลชอบมากๆนะคะ ที่เปิ้ลมองว่ามันเป็นอนาคตแน่นอนนะคะ ใครปลูกก่อนรวยก่อนนะบอกเลย <laughs> นี่นะ แปลงเนี้ยน้อยหน่าไต้หวันทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลามาเดินดูที่แปลง แต่ว่าคือเพื่อนๆก็มาชมได้ค่ะ เปิ้ลก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างอ่ะ ต้องนัดมาทักมานัดล่วงหน้าหรืออะไรก็ได้นะคะ แชทมาบอกว่าเออจะมาก็ถึงจะอยู่เจอกันนะคะ แต่อยากแนะนำน้อยหน่าพันธุ์ดีๆ น้อยหน่าพันธุ์ใหม่ๆไปปลูกกันค่ะ เปิดใจกว้างๆ ถึงต้นพันธุ์มันจะแพงนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ เปิ้ลก็เน้นให้ซื้อ ห้าต้นสิบต้นนะ ไปขยายพันธุ์เอาเอง แต่เรารับประกันสายพันธุ์ดีจริงๆนะคะ เพราะว่าเราเอาเข้ามาแล้วเราก็ปลูกทดลองก่อนนะคะ ว่ามันดีไหม ติดลูกบ้านเราแล้วมันดกไหม มันหวานไหม เมล็ดมันน้อยไหม มันมีปัญหาเรื่องไหนบ้าง อันนี้คือคือศึกษาทุกๆสายพันธุ์สามารถตอบลูกค้าได้หมดเลยค่ะ ตัวน้อยหน่าเปิ้ลมีทั้งหมดตอนนี้ ยี่สิบ สายพันธุ์นะคะ แล้วบอกข้อดีข้อเด่นข้อด้อยของแต่ละสายพันธุ์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ คือแนะนำเป็นตัวดีๆ ตัวฝ้ายก็ยกให้ต้ามู่กับต้าหวังนะคะ เป็นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้นะ อืม ก็ฝากติดตาม Facebook นะคะ เพื่อนๆที่ดูจาก YouTube นะคะ ฝากติดตาม Facebook พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามเปิ้ลประมาณ หมื่นแปดพัน แล้วนะคะ เข้ามาก็ดูผู้ติดตามนิดนึงนะคะ เพราะว่าเปิ้ลโดนปลอมเฟซไป เอ่อ <laughs> หลาย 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 หลายเฟซอยู่ก็คือแบบใช้เป็นเฟซสวนนะตอนนั้นน่ะ ก็มีโดนปลอมเฟซก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นชื่อตัวเปิ้ลเองเลยนะคะ เบอร์โทรก็บอกช้านิดนึงนะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 เจ็ด สาม นะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวที่สามารถโทรหาได้ ไม่งั้นก็ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากน้อยหน่าต้ามู่ไว้นะคะ บ๊ายบาย